ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันชกมวยไทย ของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ รุ่นน้ำหนักพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้ากิโลกรัม นักชก มุมแดงรองแชมเปี้ยนอันดับสองจากจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้ ห้าสิบห้ากิโลกรัม ซุปเปอร์อาร์ม ศิษย์ผู้ใหญ่แนน นักชกมุมน้ำเงินรองแชมเปี้ยนอันดับสามจากจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักได้ ห้าสิบห้ากิโลกรัม เชิดมงคลศิษย์หม้อน้ำ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชัยนรงค์ใจตรง กรรมการให้คะแนนท่านที่หนึ่งอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุล กรรมการให้คะแนนท่านที่สองอาจารย์ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ กรรมการให้คะแนนท่านที่สาม อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณ กรรมการทำหน้าที่รักษาเวลาอาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุล แพทย์ประจำสนาม นายไพฑูรย์ธรรมบันเทิง สักขีพยานจากชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ ท่านทนายธนรินทร์พรหมเพชร สักขีพยานจากชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ สารวัตรเดชนนทูล โอนกฤษณาดนัยพรชัย ท่านที่อยู่ในการควบคุมดูแลของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษทุกประการ การแข่งขันจะเริ่มขึ้นณบัดนี้ครับ
สำหรับคู่มวยคู่ชิงแชมป์คู่นี้ครับระหว่างทางด้านซุปเปอร์อาร์มศิษย์ผู้ใหญ่แนนกับเชิดมงคลศิษย์หม้อน้ำ ชิงแชมป์ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัม ดูประวัติ ทั้งคู่ครับ สำหรับมุมแดงครับก็ชื่อจริง ชื่อนายบรรจงศักดิ์บุระ อายุ สิบห้า ปีเกิดที่บ้านท่านาสามัคคีตำบลห้วยสำราญอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวย ศิษย์ผู้ใหญ่แนน บ้านคณาสามัคคี ตำบลห้วยสำราญอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับนายวานบุระหัวหน้าคณะนายวานบุระผู้จัดการ ก็เป็นทางด้านนายวานบุระครับนี่ก็เป็นทางด้านซุปเปอร์อาร์มศิษย์ ผู้ใหญ่แนน ก็ฟอร์มการชกไว้ สองไฟต์ล่าสุดก็คือเสมอกับโชคแม็กนัมมวยไทยแล้วก็แพ้เพชรดำปอสันติ นะครับก็เป็นคร่าวๆสำหรับมุมแดงซุปเปอร์อาร์มศิษย์ผู้ใหญ่แดง ส่วนฝากฝั่งน้ำเงินครับก็ เป็นลูกหลาน ชาวพายุครับ ชื่อจริงนายอนุพงศ์ นามงอายุสิบห้าปีเท่ากัน เกิดที่บ้านท่าเกวียน ตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยศิษย์หม้อน้ำบ้านพายุตำบลพายุอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษครับโดยเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนศิริศักดิ์ดวนใหญ่ ก็หัวหน้าคณะผู้จัดการก็ถาวรไกรศรี แล้วก็นายอารมณ์กรไกรศรีครับ ชก ฟอร์มการชกสามครั้งล่าสุดนี้ชนะต่อเงินสิทธิ์จ่าติ๊กแพ้เพชรนิคมแล้วก็ล่าสุดแพ้ซุปเปอร์ไนท์ครับ
จากมาแดงนี่มี คุณพ่อครับทางผู้ใหญ่แน่นมีจาก บ้านพนาสามัคคีครับมาต้อนรับถอดมงคลให้กับลูกชายทางฝั่งสุภอาร์มนะครับส่วนมุมน้ำเงินนี่มีท่าน ธนวัฒน์อภัยศิลานะครับท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลจานแสนชัยนะครับ พายุนะครับท่านนายกแอดนะครับก่อนชกอัดฉีดสองพันนะครับ ถ้าได้แชมป์นี่จะ ให้หมูอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้สุดยอดครับปรบมือครับปรบมือครับ นี่ก่อนชกอัดฉีดสองพันนะครับแล้วก็ หลังชกถ้าได้แชมป์นะครับ หมูอีกหนึ่งตัวนะครับจากท่านธนวัฒน์อภัยศิลานะครับท่านนายก เทศบาล พายุนะครับ นี่ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีของ วงการมวยอีกท่านหนึ่งเลยครับ คู่นี้นี่หมื่นกับสองพันอ่ะเชิญคุณธนาโชติครับ
ครับคู่นี้เป็นคู่ชิงแชมป์รุ่นสิบ ห้าสิบห้ากิโลกรัมครับ ก็เป็นฝั่งฝั่งมุมแดงนี่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับซุปเปอร์อาร์ม ก็ผู้ท้าผู้เดินทางมาถึงถิ่นถึงแดนนี่ก็ต้องเป็นเชิดมงคลแหละครับวันนี้มีทุนการศึกษาไปกลับกันที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
เอา คู่นี้ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับมีการชั่งน้ำหนัก แต่นี่เป็นน้องชายของ ดาวดังของอำเภอขุขันธ์ ทางด้านของ ซุปเปอร์อาร์มนะครับสูตรแดงเล็กน้องชายนะน้องชาย มีพี่บัวสดครับ มีเสียสหโชค ทีมงานของผู้ใหญ่ชัดเจน มีเสียนิรันดร์ครับมาลุ้นมาเชียร์ส่วนน้ำเงินนี่ก็มีอาจารย์เล่นดับเลยครับทีมงานของ อาจารย์ถาครับ ถาวรไกรศรี เทรนเนอร์นี่คุณนุ่ยครับแล้วก็มี อาจารย์อภิชาติรัศมีนี่รออาชีพนะเออเจ้าของเจ้าของรัศมียนต์เจ้าของ เอ็ม พี Coffee หน้าเทศบาลอำเภอพะยูนนะครับหน้าเทศบาลพะยูนนะครับอาชีพนะครับไม่ต้องห่วงนะชุดใหญ่ครับถือว่าค่ายใหญ่ของ จังหวัดศรีสะเกษครับผู้นี้ครับหมื่นสองครับ ถือว่าเป็น ดาวรุ่งจากศึกเพชรยินดีครับ แดงนี่เคย เข้าไปมวยรอบร้อยปอนด์เพชรยินดีสามมาแล้วนะครับทางด้านของซุปเปอร์อาร์มนะครับ ในช่วงปีหกห้านะครับ ที่มหาสารคามนะครับท่านผู้กองการสารคามจัดเสียโบ๊ทสนับสนุนนะครับเสียดายครับไปไม่ถึงแชมป์นะครับ ทางด้านของซุปเปอร์อาร์มครับ ร้อยปอนด์เพชรยินดีสามนะครับส่วนน้ำเงินนี้ก็ถือว่าอยู่ในสังกัด ทีมงานของอาจารย์ถาครับทีมงานคุณหนุ่ย ทีมงานของเพชรยินดีในสายสามครับ ทั้งคู่เอาโดนครับเหลี่ยมนี้ครับ แต่มีซุปเปอร์อาร์มและก็ดิเชิดมงคลครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่าน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุขันธ์ครับท่านทองขันสมศรีวันนี้มาด้วยนะมาด้วยครับ แล้วก็ยกที่หนึ่งครับ
ครับก็ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมครับยกที่สองครับ ขอบคุณ สาวๆยกป้ายครับ วันนี้ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์ผู้จัดครับที่มอบ ข่าวสีสันให้กับแฟนหมัดแฟนมวยได้ดูได้ชมยกป้ายครับ
ครับมาเริ่มยกสองนี่ครับแดงซุปเปอร์อาร์ม เชิดมงคลครับคู่นี้นี่อย่าลืมว่า แชมป์นี่ รุ่นพิกัดห้าสิบห้านี่ต้องไปต่อนะครับ ใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง รุ่นนี้ครับห้าสิบห้ากิโลกรัมครับ แชมป์จะอยู่ที่ขุขันธ์หรือว่าจะไปที่อำเภอพะยูนครับ นี่ยกสองเลย มาวันนี้ทาง ทีมงานใหญ่เจ้าภาพ ดูครับนี่ยกสอง เชิดมงคลดูครับ เหลี่ยมในโอ้ยังแข็งแรงครับยังแข็งแรงครับ ไม่ยอมครับ โอ้ซุปเปอร์อาร์มไม่ยอมให้ขึ้นคอครับ สอบดีครับ ค่อยๆขยับ ทีบซ้ายครับซุปเปอร์อาร์ม เอาดูครับ มาวันนี้ทางโปรโมเตอร์ ทีมงานผู้ประสานครับ สารวัตรเดช ผู้ใหญ่ชัดเจนผู้ใหญ่แดงเสียเดชเสียเดชคุ้มขันครับ โอ้ดูครับกองเชียร์โอ้แดงนี่มีอบตทองศรีครับ ทีมงานเสียสดเสียสหโชคอาจารย์บัวสด เอาเงินท่านธนวัฒน์นายกแอนสักเนินอาจารย์ถาเชิดมงคลเอาอาชีพสองพันถ้าได้แชมป์นี่มีหมูหนึ่งตัวครับ ครูอภิชาติครูอภิชาติเอาเราอาชีพ โอ้โห คุณต้องอาตอนนี้แม่ดูลูกทีมซ้ายซ้ายจัดซ้ายจัดซ้ายเร็วครับ วางแข้งขวา โอ้ตามด้วยศอกครับซุปเปอร์อาร์ม เอาดูในดูในครับ ดูในครับ ยังครับยังแข็งแรงครับ จะนรงใจตรงครับกำลังที่ห้ามบนเวทีครับ ดูดูตั้งใจนะเกินครับเชิดมงคลตอนนี้โอ้โห โอ้ขวา เอา มาต้องขวาตรงแข้งครับเชิดมงคลครับ นักเรียนเข่าครับเชิดมงคลนี่ซ้อมอยู่สิบพ่อน้ำพิพายุเลย ซุปเปอร์อาร์ม วันนี้ไม่ประมาทครับเจ้าบ้าน ดูครับ ขวาครับมี ล่างสะบัดก้นครับเชิดมงคล พยายามตัดล่างครับไม่โดนครับโอ้เอา เอาเลยครับฟันเลยครับในยกสองครับ ยกที่สอง หมดยกที่สองครับอาจารย์ธนพลมีอะไรเสริมไหมครับอ่าเชิญเลยครับ มีการชิงแชมป์ถึงสองรุ่นนะครับอ่าก็รอติดตามนะครับคู่มวยอัดแน่นนะครับ ประสานคู่มวยโดยโปรโมเตอร์โอ๊ตกฤษณานะครับ มาตามต่อใน ยกที่สามนะครับ ต่อยกสามครับ นี่ซุปเปอร์อาร์มครับน้ำเงิน เชิดมงคลครับ แดงแดงครับดูครับ ดูครับ ยกนี้ ทั้งกอดทั้งรัดนะครับ เกมน่าจะเปิดครับมวยเข่านักเลงเข่าของ เชิดมงคลนี่ครับ อ้าวนี่ครับโอ้ โดนตัดล่างครับ เอาแล้วครับ จุดเดือดมาแล้วครับ ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์รุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัมของ ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มนี่ครับ ยกที่สามนะครับหมื่นกับสองพันครับคู่นี้ครับ เอา โอ้โหเอาขวาเอาแล้วครับ เอาจนได้ครับซุปเปอร์อาร์มครับ โอ้ตัดล่างครับ ดูครับ แดงนี่จากขุขันน้ำเงินนี่จากอำเภอพยุห์ครับ ค่อยๆขยับครับเชิดมงคล โอ้โหโอ้โหเอาซุปเปอร์อาร์มครับ โอ้จังหวะสองนี่ถือว่า วางแผนครับนี่เป็นแผนนี่เป็นเกมของซุปเปอร์อาร์มครับเกมจังหวะสองเลยครับ ออกแข้งขวาครับซุปเปอร์อาร์ม เอาเชิดมงคล ล่วง เอาแทงได้ไหมแทงได้ไหมเอามาแล้วครับเข้าใน โอ้ ต้องลุ้นครับต้องลุ้นครับคู่นี้ครับ ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นน้ำหนักห้าสิบห้ากิโลกรัมครับ ถือว่าดาวรุ่งจากศึกเพชรยินดีทั้งคู่ครับ นี่ยกสามนะครับยกสาม นะขยับ ดูครับ ซุปเปอร์อาร์มวันนี้แกชกละเอียดครับโดนที เชิดมงคลขยับ อาชีพจากท่านนายกธนาวัฒน์ หมูหนึ่งตัวครับท่านได้แชมป์นะครับก่อนชกที่สองพันครับ กำลังใจมาได้อย่างครับเชิดมงคล นี่ครูอภิชาติมาลุ้นอยู่ที่รังสิตครับ ยกสาม ดูตั้งแต่เปิดเกมแล้วครับทางด้านของเชิดมงคลอ้าว ซุปเปอร์อาร์ม เข้าในเชิดมงคล ดูครับดูตีโต้ตีโต้ครับซุปเปอร์อาร์ม ยังแข็งแรงยังแข็งแรงทั้งคู่ครับโอ้มวยคู่นี้สนุกนะครับ ค่อยๆขยับเชิดมงคล เอา ไล่แขนครับซุปเปอร์อาร์ม โอ้โห โอ้ ดูครับเอาแล้วครับซุปเปอร์อาร์มครับโอ้ มาดูดูเหลี่ยมตัวของไอ้เจ้าซุปเปอร์อาร์มนะครับ เป็นเกมที่ไม่ประมาทนะครับซุปเปอร์อาร์มนะครับ หมดยกที่สามครับเอา คุณธนโชติคู่ต่อไปครับเตรียมเลยครับ
ครับผมสำหรับผู้มวยคนต่อไปนะครับก็เตรียมตัวพร้อมครับกับทางด้านเพชรกาฟิลศิษย์สารวัตรเอกกับคมพยัคฆ์ต่อแสงราชสีห์ต่อกันไปด้วยคู่ที่เจ็ดครับเสือพยัคฆ์เสียเดชภูขันกับชายเดชศิษย์อาจารย์ณัฐวุฒิ ดูคู่ชิงแชมป์ รุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัมครับ ชมรมมวยนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับยกที่สี่ครับ แดงซุปเปอร์อาร์มน้ำเงินเชิดมงคล สามยกผ่านไปในคู่ที่สูสีครับ มาดูยกสี่ เป็นการออกอาวุธที่เน้นและหนักครับยกนี้ครับ ดูคู่ชิงแชมป์ไม่ ธรรมดาครับไปกลับกันที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ เชิดมงคลขึ้นไปเดินเข้าหาแม่โดนจังหวะสองครับแม่พลาดไปนิดเดียวครับ เดินเข้าหา ตีตั้ม ซุปเปอร์อาร์มนี่แก ตั้งรับจับทางรอสวนกลับสวน เอาเชิดเชิดมงคล วงใน ดูดูแข็งแรง มาครับยกที่สี่ทำได้ทำครับ เชิดมงคลไม่สนแล้วเดินเข้าหาแม่ได้หมัดนี้ไป สวยงามครับ อ้าวเตะสองแข้งโอ้โดนแข้งขวาไปทันทีครับ เอายังจับได้จับมาสวนกลับเออเอาเออ อ่า อ่าไม่หนีไม่ห่างแล้วครับแฟนมวยครับคู่นี้ชิงแชมป์คนเสียงครับออกแข้งซ้ายเน้นๆนะแล้วขวางกันไว้เชิดมงคลพยายามพยายามอ้าวแย่ อ้าวจะเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับสำหรับเชิดมงคลโอ้โหโดนสวนด้วยเข่าไม่ถูกเอาวงในแทงได้หนึ่งที เอาซุปเปอร์อาร์มโดนขวางเป็นไงครับโอ้โหพยายามใช้หลักเหลี่ยม ตัวออกหมัดเลยโดนคืนสนั่นเอา โอ้โดนท้องหนึ่งครั้ง เอาพยายามตีพยายามทำ โอ้ เอา เอาอยู่ในเกมอยู่ในกฎในเกมครับไม่เป็นไรครับอ่าลูกต่อเนื่องลูกติดพันไม่เป็นไรเอา วงใน วงในลูกแข็งแรงครับ ดูลูกนี้ครับ เชิดมงคลนี่แกเดินเข้าหาไม่ทำได้หนึ่งดอกขวารัดวงใน เอากัน ตีหนึ่งทีโดนสองโดนแข้งขวา เอาซุปเปอร์อาร์มเป็นตั้งรับ รอสวนกลับรอโต้เชิดมงคลเป็นฝ่ายเดินเข้าหา เดินหน้าหาทำอาวุธแม่ผมถามคนทีครับ อ่าออกได้ออกเลยครับ เอา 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 เอาหมัดหมัดสวนได้แค่ครับ โอ้สองครับแข้งขวา เอาแข้งขวาคืนไปครับเอาสองครับแข้งขวาคืน แม่แกเดินทำนี่จังหวะนี้ครับเชิดมงคลเอาวงในดูวงใน หมดยกที่สี่ครับแม่สนุกครับแฟนมวยครับ
เชิญ อาจารย์ธนพลครับมีเพิ่มเติม
ไป
โอ้ ต้องขอการนิดนึงครับมวย
ใช่ไหม เอาคุณธนโชติยกสุดท้ายครับ
มาดูยกสุดท้ายยกที่ห้าคู่มวยคู่ชิงแชมป์ครับรุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัม
ไฟ
แดง
ไฟยกเลยครับไฟยกไฟยก
ซุปเปอร์อาร์ม น้ำเงินเชิดมงคลครับยกสุดท้ายครับ เอาต่อเนื่องครับยกนี้ครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเชิดมงคล เอาออกแข้งขวาหนึ่งโดนสวนด้วยแข้งซ้าย วงในขวางเอาได้ตีไปหนึ่งที ได้เสียงเชียร์เลยครับแม่ดอกนี้ได้เสียงเชียร์จากแฟนมวยแล้ว เอาทีน้ำไป ขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเชิดมงคล ไม่มีเกียร์ถอยแล้วครับชั่วโมงนี้ครับเชิดมงคล ซุปเปอร์อาร์มก็ ตั้งรับจับทาง รอโต้รอสวน เอา เชิดมงคลเดินเข้าหาออกแข้งขวาไปได้หนึ่งทีครับตามด้วยหมัด เอาหมัดหนึ่งสองครับเอาออกแข้งขึ้นไป มายกนี้แก เดินใส่เกียร์เดินอย่างเดียวครับเดินหน้าไม่มีถอยแล้วครับเชิดมงคลออกแข้งซ้ายขวา เอา ซุปเปอร์อาร์มตั้ง สวน เอาตั้งกลางเวทีดูรูปแข็งแรงครับ ดูรูปทรงดูรูปเกมนี่ไม่หนีไม่ห่างครับแฟนการชกมวยครับ เอาออกแข้ง ไม่ถึง เอาต้องสวนคืนด้วยแข้งขวาครับออกขวาไปสวนคืนขวามา ยกนี้แกออกมามั่นใจเลยครับเจ้าซุปเปอร์อาร์ม แต่เชิดมงคลที่เดิน เอาหลังหาอาวุธทำเพื่อแม่ดูวงในครับ โดนลูกขวาง อ้าว ความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ครับ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งการชกมวยนะครับความแข็งแรงของสภาพร่างกาย ตีไปเบาๆครับ ออกแข้งขวาโดนกัดโดน จะเจาะล่างครับไม่ยอมครับเอาเดินต่อครับเชิดมงคลออกแข้งขวาติดปลายเท้า ออกแข้งหมัดจ้า ได้เสียงเชียร์แล้วครับได้เสียงเชียร์แล้วช่วงปลายยกด้วยเอาเดิน เดินครับตอนนี้ วงใน ดูครับตี โหแดงก็พยายามไอ้ซุปเปอร์อาร์มก็พยายาม หมดยกสุดท้ายครับแฟนหมัดแฟนมวยครับแม่ ก็สมศักดิ์ศรีคู่ชิงแชมป์รุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัมครับคืนนี้ครับ ผลจะออกมายังไงก็ถือว่าถูกใจแฟนหมัดแฟนมวยครับ ทุนการศึกษาพร้อม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับคู่นี้ครับ
ดีแนน
เชิญพี่เยาวรักษ์บนเวทีครับ
ดีแนน
พี่น้องครับนี่คือผู้ชิงแชมป์
พวงมาลัยพวงมาลัยหน่อย
ชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ รุ่นน้ำหนักพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับโอ้โห ใส่กันมันเลยครับอ่ะเดี๋ยวรอผลการให้คะแนนแป๊บหนึ่งเลยครับ
ของของพวงมาลัยลูกนะ
ก็ แสดงความดีใจกับพี่น้องชาวสะเดาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับสตรีแก่นคนเก่งคนสะเดาใหญ่เมืองขุขันธ์ ว่าที่ดรคณะนิติศาสตร์สาขากระบวนการยุติธรรมนะครับ
ไม่ของพวงมาลัยให้ลูกหน่อย
ม ธรรมศาสตร์ หนึ่งในคณะกรรมการกตตรสพขุขันธ์คุณสมศรีวงศรีนะครับ
ของเก้ใช่ไหม เพ่ใส่ละคิมขันก็บอกขึ้นมา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของ รุ่นน้ำหนักพิกัดห้าสิบห้ากิโลกรัมของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มคะแนนมีดังนี้เลยครับ กรรมการสำราญโสธรพิทักษ์สกุลนะครับ ให้มุมแดง สี่สิบเก้า ให้มุมน้ำเงิน สี่สิบแปดคะแนน กรรมการ ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ ให้มุมแดง สี่สิบเก้า ให้มุมน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณ ให้